สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำคำสั่งหนึ่งที่น่าสนใจของตัวโปรแกรม ZWCAD นะครับก็คือคำสั่งของตัว Smart Mouse นะครับคำสั่ง Smart Mouse นะครับสามารถที่จะช่วยให้เราสามารถดึงคำสั่งต่างๆนะครับที่ต้องการจะใช้งานเนี่ยนะครับมาพิมพ์เป็น Command นะครับและใช้เมาส์ในการดึงคำสั่งออกมาได้นะครับยกตัวอย่างเช่นคำสั่ง วงกลมแบบนี้นะครับวิธีการใช้งานนะครับง่ายมากๆนะครับคือกดคลิกขวาค้างแล้วลากไปตามลูกศร เราจะได้คำสั่งวงกลมตามที่ต้องการมานะครับดูอีกทีนึงนะครับ setting นะครับ แล้วก็อย่างเช่นคำสั่งของตัว copy นะครับเขาบอกว่าดึงขึ้นแล้วก็ไปทางซ้ายนะครับอันนี้ผมก็จะลองดูนะครับดึงขึ้นแล้วก็ไปทางซ้าย เราก็สามารถที่จะ ทำการ copy ออกมาได้เลยนะครับอันนี้เป็นการใช้คำสั่งนะครับด้วยการใช้เมาส์นะครับหรือเป็นการพิมพ์แบบตัวอักษรนะครับอย่างเช่นคำสั่ง zoom นะครับ zoom พิมพ์เป็นเขียนเป็นตัว Z ครับ เราก็สามารถที่จะซูมได้นะครับแบบรวดเร็วนะครับด้วยคำสั่งของตัว Smart Mouse นะครับสามารถพิมพ์คีย์ลัดลงไปได้เลยนะครับ สามารถพิมพ์คีย์ลัดลงไปได้เลยแล้วก็ใส่นะครับรูปแบบของตัวอักษรจากช่องด้านล่างนี้นะครับจะเป็นรูปแบบของการเคลื่อนที่ของเมาส์หรือว่าเป็นตัวเลขอะไรพวกนี้สามารถทำได้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการในการใช้คำสั่ง Smart Mouse ของตัว ZWCAD นะครับซึ่งช่วยทำงานได้ไวมากๆนะครับ